จะเอาใจเธอและรักเธอเท่าฉันไปได้พอมีไหมใคร บอกที จะร้องไห้พูดไปใหญ่แม้มีเรื่องใดสำคัญเผยใจพูดกันไม่ต้องหวั่นไหว หรือกลัวเปิดเผยไปให้รู้ดีชัวร์ฉันเองพร้อมจะทำตัวตามใจเธอ ทุกขั้นตอน สิ่ง หลายใจ ได้ไหม แลกกัน ก๊อปปี้ทุกอย่างครับ ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาต ฝาก เวทีนี้ให้พี่ต้นได้ มีความสุขกับแฟนๆของเท่ของพี่ต้นนะครับ ยกเวทีให้พี่ต้นครับ ขอเสียงปรบมือให้น้องเท่ด้วยนะครับ ยังเครียดอยู่นะครับเนี่ย
หากใจเธอนั้นยัง คงรักมัน ไม่แปรปรวนแม้วัน พันผ่าน ด้วยแรงลมพาพัดนั้นมิอาจ แยกรักเราจากกัน นิรันดร์
ไป ไปเตอไปแอว ไปเตอไปแอวจังหวัดเจียงไฮ้ คือเจ้าจะป่าไปไว้ ป่อคุณแม่นรายที่เคารพเชิดชู
ที่เธอบอกไว้ เลือดในกายร้อนพุ่งเป็นควันคลานออกมา เจอ รักในวัยรุ่นหรือรักครั้งแรกแต่แฝงด้วยความร้อนแรง แม้ว่าเธอจะเดินหนีแสนไกลห่างแต่ว่าฉันไม่หยุดรักเธอ
เนี่ยตรุษจีนไม่รอดแน่ตุ๊กตาหมี
พี่บอล
ทุกคน ทุกท่านคะเห็นหมีไหมคะ
ครับ
ใช่จำได้เลยตอนเราเข้าวงการมาใหม่ๆนะคะคุณเท่อุเทนพรหมินทร์เนี่ยหัวเนี่ยจะอยู่ประมาณนมดิฉัน ดีใจที่เพื่อนสูงขึ้นสูงขึ้น
ตั๊กคุณแม่มา ขอเสียงปรบมือ ให้พี่เจี๊ยบนนทิยา
คุณแม่
ครับ
มาให้กำลังใจตั๊กจ้ะ นิดนึงฝากดอกไม้ให้เท่หน่อยนะจ๊ะ
อ่ะ แหมขอบคุณพี่เจี๊ยบมากเลยน่ารักจริงๆเลยนะนี่ก็รุ่นพี่เก่าแก่เป็นแบบว่า
อย่าเก่าแก่สิ
ทำไมอ่ะ
เก่าเฉยๆพี่เก่า
อ๋อ เป็นเพื่อนอ่ะเป็นเป็นทั้งแม่เป็นทั้งพี่เป็นทั้งเพื่อนเป็นทุกอย่าง ทำไมอ่ะ อย่าถ่ายรูปกันนะคะอย่าถ่ายนะคะดิฉันบอกคุณผู้ชมเลยว่าชุดนี้เนี่ยดิฉันผัวดิยังไม่รู้นะ แล้วของหนูไม่มีใช่ไหม มีของมันคนเดียวเหรออ่ะเดี๋ยว
อ๋อนู้นทางนู้นทางนู้นทางนู้นพี่ตั๊ก
อ่าเออลุกขึ้นบ่อยๆมันลำบากมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากไปให้มันใช่ไหมคะ ไม่ไม่เอาแค่
อ้าวหนุ่มๆพร้อมหนึ่งสอง
น้องคะหนูเดินมาที่นี่ดีกว่า เฮ้ยของให้แท้
เอาไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน เออเดี๋ยวค่อยๆลุก
อ่ะลากไป ไปนะ ดิฉันเป็นคนรักเด็ก
ขอบคุณ
ไป
คุณเทพอุเทน ที่มีน้ำเสียง โดดเด่น ทุกคนก็เห็น มากลาย
เออรักเด็กคนรักเด็กแล้ววันนี้โอ้โหดูสิวันนี้วันที่เก้าวันเด็กปลื้มใจแทนลูกคุณเท่นะคะว่าเท่จัดวันเด็กให้ลูกยิ่งใหญ่มากเลยเฮ้ยคอนเสิร์ตนี้จะทำหาอะไรก็ได้เนาะ เอ่อมีใครไปบอกคุณบิลลี่โอแกนหน่อยได้ไหมคะว่าเวลาคอนเสิร์ตเนี่ยเวลาเขาดูเขามาดูกันข้างหน้านะคะไม่ใช่ว่าไปนั่งดูในห้องแต่งตัวนะคะ กูว่าเมาแล้วเชื่อ เออสารภาพเลยก็ได้ว่าชุดนี้เนี่ยตัดมาเพื่องานมันโดยเฉพาะเลยแล้วเขาก็มาส่งสักประมาณเที่ยงก็เลยไม่ได้คงไม่ได้แก้อะไรนี่นมมาอยู่บนไหล่เลยนะคะตอนแรกอะ จริงๆนี่สาบานได้เลยนี่ดิฉันเอาฟองน้ำออกไปเลยนะคะเนี่ยแล้วก็เนี่ยโอ้โหต้องคอยดึงอยู่ตลอดเวลาไม่มีโอกาสได้แก้เลย มีใครอยากอ้วนไหมคะ แนะนำลองมีผัวดูนะคะ รับรองมีอ้วนแน่ๆเลยค่ะแต่ถ้าเกิดคุณมีแล้ว ก็ยังผอมอยู่ ลองมีไปเรื่อยๆนะคะ
ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิงแบบแนบอิงนิรันดร์
มองถึงเห็นเป็นเสือตัวหนึ่ง ถ้ามองให้ซึ้ง มีเพียงเสือสิบเอ็ดตัว เสือตัวสุดท้ายเกี่ยวเล็บยังไม่น่ากลัว เสือน้อยตั้งใจทำตัว เป็นเสือตัวที่สิบเอ็ด
นี่เล่นในกรุงเทพครับแต่ว่าไม่ต้องไปดู
เพราะว่า
ดูแล้ว
เดี๋ยวจะไปตีกับกลุ่มนู้น
ไม่น่ารอดสักคน ดู ดู ไว้พี่ๆทั้งนั้น
ครับ
ไม่น่าจะวิ่งได้ ดูดูเท่สบายใจดี ชิวชิวดูผมนี่ต้องทำไมแต่งตัวอย่างนี้
ครับ
มันพร้อม
ผ่านเรื่องราว ข้ามน้ำข้ามคน สับสนหลายความ บางเวลาต้องการสักคน ไว้คอยปลอบใจ เข้าใจ พูดคุย เอ่ยรักที เข้าใจถึงกัน พักกายพักใจ หลับตา ฟังดี รักเอ่ยรักที เข้าใจถึงกัน